Around the Dale จ๊ะเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกันนะโอ้โอ
โอ้โหนะโอ้โห
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พวกเรา Around the Dale
Around the Dale
แม่
ปั๊บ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 
โอ้แม่ฝน
ปะปาไดและ
และ
จู
วันนี้พวกเราหิวกันมากเลยค่ะมาหาอะไรกินโชว์ดีกว่า มากินพิซซ่ากันเถอะ
ไม่ใช่ครับวันนี้พวกเราจะมารีวิว
Incline Pizza
Incline Pizza จากร้านโฟกัสทอ
Focus Toy เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะเขาบอกว่าเป็น
ย
party game
ใช่ครับเป็น party game แล้วก็ฝึก balance ครับเพราะว่า
ฝึกนะคะฝึกให้เด็กๆเนี่ยรู้จักเอ่อความ balance นะคะ
balance ครับ
วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่วิ่ง
อ่า
อยากเล่นอยากเล่นอยาก
เรามาแกะกันเลยดีกว่า
อ่ามามา
แต่ตรงนี้
นี่เราซื้อมาจากโฟกัส toys นะครับที่ เมกาวังบูรพานี่หรือ่ว่า
ใช ใครอยากได้ของเล่นอะไรนะคะที่เป็นรูปแบบแปลกๆใหม่ๆสนุกสนานที่เป็น party game หรือว่าของเล่นต่างๆเนี่ยก็มีมากมายเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะถ้าเกิดจะ add ไลน์ไปนะคะเขามีจัดส่งทั่วประเทศด้วย
ใช่
add ไลน์กันไปได้ที่ไลน์นี้เลย
นี่ตรงนี้เล
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะอ่า
ย ของเล่นเยอะมากๆแถมถูกด้วย
แล้วก็พี่นุชเจ้าของร้านอะใจดีมากๆเลย
นี่ แป้งพิซซ่าเอ้ยฝั่งนี้แป้งพิซซ่านะ
อันนี้แป้งพิซซ่าแล้วก็มีนี่เชฟ
เป็น เป็นขอบบางบางกรอบเลย
เดี๋ยวอยากกินของฉัน
อุ้ยมีเชฟด้วย
อ้าวเชฟชี้นิ้วแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำที่เขาทำท่าท่าทำท่าไหนอยู่ที่โอเค
เขาบอกว่าเอามาหนึ่งถาด ขอหนึ่งถาด
ในนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรหน้าพิซซ่านะคะ
ใช่ครับหน้าพิซซ่าก็มีพวก
พริกหยวก
พริกหยวกเห็ด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแฮมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แฮม มะเขือเทศ
ไม่ใช่ที่มันเป็นเหมือนไส้กรอกไม่ใช่หรอ
นี่นี่หรอกนี่ไส้กรอกจะเป็นโค้งๆครับถ้าตรงๆนี่น่าจะเป็นมะเขือเทศ
อ๋อ
มีเห็ดด้วย นี่มะเขือเทศเห็ดโอ้ยแล้วก็จะมีนี่ครับสำคัญเลย
ลูกเต๋า
ลูกเต๋า แต่ว่าต้องติดสติกเกอร์ก่อนนะครับนี่วิธีการเล่นก็คือการที่เราจะ
เออ
ทอยลูกเต๋าครับ
ใช่ เราทอยได้อะไรเราก็หยิบสิ่งนั้นวางขึ้นไปบนถาดพิซซ่านี้
ว่า เอา เอาแกะให้หน่อยจะติดสติกเกอร์ให้
แกะถาดพิซซ่าวางให้กับเชฟก่อน เชฟจะควงถาดแล้ว แม่ แม่
เอ๊ะ
เอา
แตะไหนได้ไหม
โอ้ยอย่าแกล้งเดลเหรอครับ นี่หมุนหมุนตุ๊บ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 
โอ้ยแค่นี้ยากยากนะเนี่ย เทปต้องอยู่ตรงโอ้โห
เดี๋ยวลอง test ก่อนค่ะ เอา tomato
เอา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 คือต้องต้องรักษา
โอ้
balance นี่ ถ้าเกิดแบบ
balance ภาษาไทยคือ
มีความสมดุลความสมดุล
เอ อคือความสมดุลนะคะ
อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมคะไม่สมดุลกันฝั่งนู้น
ใช่ โอ้โอจะเล่นได้ไหมเอ๊ะ
<laughs> ไม่ไม่น่าจะรอดถึงตาเดียวปุ๊บก็ไม่น่าจะรอดละเกมนี้
โอ้โห อ่า
อ่า
เรามาย้ายมุมกันหน่อยนะคะ มุมเมื่อกี้เนี่ยมองเห็นถาดพิซซ่าไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ โอ้โอ้โอ้วันนี้
โอ้โห
น้องเดลรับหน้าที่เป็น
หน้าที่ คนคอยเต๋าอะ
เมื่อทอยลูกเต๋านะครับ โอเคไหม
ตอนน้องเดลไม่น่าจะวางได้หรอกไหนลองเดลลองวางหนึ่งอัน
ไหนเดลหยิบวางหนึ่งอันหน่อย โอ
อ๋ออีก้อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอ้
โอ้ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีก
เปล่า
โอ้
เดี๋ยวเร็ว
เริ่มเลย ให้ใครเป็นคนเริ่ม ป๊า
เดี๋ยว
ป๊าป๊าหรือแม่
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทอยก่อนว่าเดี๋ยวจะได้อันไหน อ่ะทอย
เดี๋ยว
ทอยแบบนี้นะ
อ่า
ทอย
อย่าเพิ่งก่อนทอยต้องยิ้มให้กล้องก่อนยิ้มหวานๆอ่าแล้วก็โยน ให้ใครใครเหรอ
นี่ ได้อันไหน ของเดลเดลเอง
เร็วๆได้พริกหยวกอ่าเดี๋ยวต้องเอาสีกรีนมาวางบนนี้
พริกหยวกสีกรีน วางตรงไหนดี เอ้า
เบาๆสิลูกวางเบาๆ
วางเบาๆวางเบาๆ เอ้า
วางเบาๆลูกวางเบาๆพริกหยวกมันจะหนักที่สุดแล้ว อ่าต่อไปน้องเดลยิ้มหวาน
อ้าวทอย
อ่าทอย ให้แม่แม่ ว้าวแม่แม่ได้ไส้กรอกตามแม่แม่แล้ว
ทอยให้ป๊าป๊า
ทอยให้ป๊า ป๊าป๊าได้โอ้โห
นี่สองอันเลย
พริกหยวกกับไส้กรอกนะครับ เออพริกหยวกขอวางตรงกลางแล้วกัน
โอ้
เออไส้กรอกขอวาง เปล่า
ป้าจ๋าดูเลยเหรอ
ถ้าเกิดใครทำหล่นนะ
ต้องเอาวาซาบิมาบีบใส่ยาสีฟันแล้วก็แปรงฟัน
เฮ้ย
นี่คือการทำโทษของการเล่นเกมนี้
โหดร้ายไปแล้ว มา
มาเริ่มเลยเดี๋ยวยิ้มหวาน
นี่นับของป๊าหนึ่งคะแนนแล้วใช่ไหม
ยัง
น่าจะได้หนูอ่ะ
น้องเดลได้หนึ่งอันได้ไส้กรอกลูก
น้องเดียวไส้กรอกนี่ไส้กรอกนี่ไส้กรอกอ่าวาง เบาๆนะลูก
โอ้โห
อ้าว toy ให้แม่แม่โอ้แม่แม่ได้พริกหยวกแล้วก็ไส้กรอกโอ้โหโกงอ่ะวางกลาง เธอ
ของป๊า
พริกหยวกครับ
อ่ะ เนี่ยจะ
นะเดี๋ยว
เนี่ยจะ
ตาเดียวแล้ว
แต่ถ้าเดียวเดียวโดนนะ
แม่ผลรับชอบ
ไม่ไม่
ถือว่าเริ่มใหม่ตานั้นไม่นับ
น่าดูจ้าจ้าอ่ะ
น้องเดลได้ เห็ดกับมะเขือเทศนะครับอ่ะนี่สองอันนี้อ่ะวางวางเบา
เห็ด ถูเมโท
<laughs> มาทีนี้เราจะมาเริ่มจริงๆกันนะครับ
อย่ายิงโยปกกระเป๋ายิงจุบ
จู
เอาไอ
โอ้ย้
แม่แม่จัด
บอย
ป๊าป๊าก่อนเอาทอยให้ป๊าป๊าหน่อย
แล้วบ๊ายบายพิซซ่า
เดี๋ยว <laughs> ป๊าได้พริกหยวกรู้ด้วยอ่ะ โยนให้แม่หน่อยครับ
โยนเลย
ก่อนโยนต้องทำไง <laughs> ยิ้มหวาน
ทำตัวต้องปักสูง
โอ้ยแม่แม่ได้เห็ดกับมะเขือเทศ
ไม่ยากอะไอเห็ดเนี่ย
มัสลูมกับโทเมโต้
แต่ จะไม่ได้
<laughs> ป๊าป๊าชนะหนึ่งแต้ม เอาสามในห้า อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
น่าดูได้ น่าดู
ชุบ
วี
ป๊าป๊า
ดู
อ่ะ
วี
นี่
ดู
จุบยิงจุบยิงจุบ
เลื่อนไงนี่
ว้าว เห็ดกับมะเขือเทศเห็ดต้องมาตรงนี้หน่อยมะเขือเทศต้องมา balance
ขอโทษครับ
อ้าว ทอยให้แม่ๆหน่อย โอ้ได้พริกหยวกกับไส้กรอก ทำไมในรูปตัวอย่างนี่เขาเล่นกันแบบโอ้โหวางได้เยอะมาก <laughs> ป๊าป๊าชนะอีกแล้ว <laughs> สองคะแนน เย่เย่ เย่ เย่เย่เย่
ไม่ ไม่เอาวาซาบิ ไม่
ดูดูดู ฟ้าสองคะแนนแล้วเย่เก่งมากลูกมาเป่ายิงฉุบ
อาวิ
เริ่มเกมที่สามอย่ายิงเยาปากกระเป๋ายิง
จุ
ชุบ
บอย
<laughs> ยิงชุบอีกแล้วแพ้อีกแล้วแพ้เป่ายิงชุบแพ้สามตาแต่ไม่เป็นไร
ไป คนชนะขอเริ่มก่อนบ้าง
อ่ะโอเคอ่ะน้องเดล ได้อะไร
ไส้กรอก
ได้ไส้กรอก
อันนี้
อ่ะ
อันนี้ไง
หยิบให้ป๊าป๊าหน่อยถ้าถ้าเกมนี้แม่แม่ฝนแพ้นี่ก็จบเกมเลยนะ
ถอยเร็วได้อะไรถอยเร็ว
ได้ tomato
tomato ไหนหยิบ tomato
ได้ไส้กรอกหนึ่งอันอืดไปไส้กรอกหนึ่งอันนะครับอ่ะไปพริกหยวกหนึ่งอัน
โอ้ไม่เอาวาซา
ดูดูของแม่ดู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 ยืนดูดีกว่าอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นไปอ่ะทอยรวมพลังกันทอยต่อพริกหยวก
หยวก
หนึ่งอันยาที่
โอ้ย
สองหนึ่ง
โอ้ยเย่
ไม่แพ้เพราะเจ้าเนี่ยแพ้เพราะเจ้าเนี่ยเป็นตัวอย่างให้น้องเดลเนี่ย
ยังไงฉันก็ไม่แปลงวาซาบิกับเธอหรอก อย่ายิงเยาวกระเป๋ายิง
ชุบ ป๊าป๊าเริ่มก่อนอ้อย
อะไรอ่ะ
เห็ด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 
น่าดูได้ไม่ต้อง
ไส้กรอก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 ตึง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 พริกหยวกกับไส้กรอก
พริก หยวกไส้กรอกนะครับ
ไม่เจาะเด็กได้เจาะดูได้ไม่เจาะเด็ก
สองเท่าแม่ฝนขี้โกงอ่ะแม่ฝนเป่าอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
Put your hands up Put your put your hands up
อันสุดท้ายแล้วยายิงเยาปักกระเป๋า
ยิง
ชุบป๊าป๊าเริ่มก่อนป่า
ป๊าป๊าเริ่มหลังบ้างดิ
ไม่เอาป๊าเริ่มก่อนโอ้โหพริกหยวกกับไส้กรอกอีกแล้วเนี่ยอย่าเป่าดิกลัวขนาดนั้นเลยเหรอมาดิอ้าวแม่ฝนทอยให้แม่แม่ให้แม่ทอย
โอ้โอ้บลึกกึยบลึกกึยบลึกกึย
ไส้กรอกหนึ่งอัน
ถ้าเป่าแล้วล้มโดนนะคะแพ้นะคะ
น่าดูได้จะไม่เจอ
กลัวแพ้เหรอ
แน่นอนแน่นอนกลัวแพ้อยู่แล้วกลัวอยู่แล้วใช่ไหมที่เราเอาวาซาบิไหม
จะไม่เจอ
เอาวาซาบิไหมอ่าโดนของป๊าป๊าไหมตึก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 ตึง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 ชนะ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  ชนะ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  ก็ตรงนี้ชนะตรงนี้เต้นเต้นอ่ะชนะชนะเย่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 
อะไร
บอกแม่กินวาซาบิเดี๋ยวนี้เลย
ไม่คิดว่าจะปี
เดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาว่าจะปี
แล้วเราไปดูการทำโทษกันนะครับ นี่นะครับมาแล้ว เดี๋ยวยังสนุกกับการเล่นอยู่ มาแล้วเดี๋ยวมาดูด้วยแล้วมานี่นะครับนี่ปลาซื้อมาเลยวาซาบิ นี่ แกะกล่องแกะกล่องเอาไว้จิ้มปลาดิบ นะครับดูว่า เธอจะโดนทำโทษอย่างไร ไหนไหนขอดูชัดๆครับ นี่มันแปรงสีฟันฟ้านี่หว่า ไหนไม่ได้บีบอีก นี่ พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องโดนแกล้งวาซาบิแปะติดยาสีฟันคืนแน่เลยเอาปิดฝา นะเพิ่งขอโฟกัสก่อนนี่มาแล้ว อ้าวพร้อมเอาบ้วนปากก่อนบ้วนปาก ให้ให้มันจะได้ทั่วถึงอ่าบ้วนปาก คายน้ำเดี๋ยวเผ็ดทั่วไปทั้งปากเลยนะไม่คายน้ำอ่ะอ่ะถอยหลังเดี๋ยวจะช่วยนับห้าสี่สามสองหนึ่ง เริ่มถู ถู ถู ถูถู เข้ากรามด้วยแปรงฟันอ่ะเออ เร็วๆดิพี่ฝน เร็วๆอดทนหน่อยฟันบนฟันบนแปรงฟันบนเอาเข้ากรามหน่อยเข้ากรามอ่าถูฟันหน้าถูฟันหน้าหน่อย เร็วๆยังไม่ต้องแปรงลิ้น
ปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะ ทำไมไม่ได้ปี ทำไมไม่ได้ปี ไม่คิดว่าจะปีไหม ไม่จะไปบ้านแม่ไหม ไม่จะไปบ้านแม่ไหม
ไม่เอาแล้ว
ติดในร่องฟันใช่ไหม แล้วเธอเอาลิ้นไปดุนใช่ไหม
มาเจอกับแม่โต
นี่เป็น <laughs> หนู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  ดูลูกเธอดีใจ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ต้องมาหัวเราะเลยไอ้ตัวแสบ
หัวเราะหัวเราะ
ทำไมว่าจะปีไม่ไม่คิดว่าจะปีไหม